สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาบอกแนวทางในการทำประตูนะครับผมในกิจกรรมทัวร์นาเมนต์นะครับ ระดับตำนานนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นระดับที่ยากที่สุดแล้วนะครับ ผมก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับ เป็นวิธีง่ายๆครับ ไม่ต้องเล่นเก่งก็ ทำได้เหมือนกันนะครับผม อย่างแรกเลยครับ ผมขอแนะนำเป็นทีมที่นำมาเล่นแล้วมีสิทธิ์ชนะได้มากนะครับ มากที่สุดเลย จะเป็นทีมระดับ5ดาวก็จะเป็นฝรั่งเศส บราซิล อาร์เจนตินา แล้วก็อังกฤษนะ อังกฤษน่าจะรู้สึกอาจจะเก่งที่สุดในเกมนะครับ เหมือนมีบัฟบอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าครั้งนี้ผมเลือกเป็นฝรั่งเศสนะครับ ต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากนะครับโหเรียกเป็นเกมอื่นเลย ครึ่งแรกก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ส่งให้กับคนที่ตำแหน่งว่างๆนะครับ หรือว่านักเตะของเรานะครับ ที่ไม่มีใครประกบแล้วก็โล่งอยู่นั่นเองนะครับผม ส่งไปส่งมานะครับผม เดี๋ยวก็มีช่องให้เรายิงเองครับผม เนี่ยครับผมเจอช่องแล้ว พลิกตัวครับ ส่งให้เบลซิมา เบลซิมา เรียบร้อย ยิง 12 นาทีแรกในเกม 1-0 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าอุ่นใจในระดับหนึ่งแล้วครับ เห็นไหมครับ ส่งไปส่งมาแค่นั้นเอง ส่งให้คนตำแหน่งที่ว่าง ย้ำอีกครั้ง ส่งให้คนตำแหน่งที่ว่าง แล้วก็ยิงเมื่อมีโอกาส นั่นแหละครับ คือการเล่นง่ายๆ ทำประตูง่ายๆครับ ที่ทำให้เรามีสิทธิชนะนะครับ สูงมากเลย ไม่ต้องไปเล่นท่าอะไรเยอะแยะนะครับ เปิดบอลวิ่งอาจจะไม่ทันด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นวิธีนี้ง่ายสุดละ <laughs> เนี่ย เปิดบอลวิ่ง ส่วนใหญ่นะ เวลาขึ้นเขาเรียกไง จะเข้าโกลแล้วเราวิ่งไม่ทันกองหลังนะ นั่นแหละ เมื่อกี้ก็ลองซัดดูอันนี้ติดบล็อก เราเก็บบอลได้นะ เก็บบอลได้ ก็เอาใหม่ครับ ตั้งหลักใหม่แล้วก็ทำแบบเดิมครับ ส่งตำแหน่งที่โล่งนะครับ ส่งคนตำแหน่งที่โล่งนะครับ ส่งไปส่งมา หาช่อง นะครับผม พลิกตัว ยิง เอ็มบัปเป้ยิง อันนี้ง่ายมากเลยครับ 27 นาที โดนไปแล้ว2ลูก <laughs> อุ่นใจแล้ว ยังไงผมว่ายังไงก็ชนะอยู่แล้วล่ะ มาพูดต่อเลยครับ ไอ้โหมดทัวร์นาเมนต์เนี่ย ของรางวัลในแต่ละขั้น ในแต่ละระดับ มันแตกต่างกันมากเลยนะ แล้วก็เขาเรียกไงอะ แต่ละ ไม่ว่าคุณจะ จบอันดับ1ชิงชนะเลิศได้ที่1มาปุ๊บ ของรางวัลจะเป็น 15 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ที่2ก็จะเป็น 13 อะไรพวกนั้นมันจะไล่ลงไปเรื่อยๆ 4 ทีมสุดท้าย 8 ทีมสุดท้าย แพ้รอบคัดเลือกอะไรพวกนั้น ของรางวัลมันแตกต่างกันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ที่นี้ก็จะช่วยได้นะครับ อย่างน้อยก็ ถ้าไง ถ้าได้อันดับดีๆ มันน่าจะได้ของที่ดีฝ่าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างคือเราไม่ต้องไปรีเกมอะไรเยอะแยะด้วยครับ เพราะว่ารีไปลองถ้ายิงไม่ได้มันก็ต้องรีใหม่อยู่ดีครับ มันก็ เล่นไปก็เท่านั้นครับ เสียเวลาครับ ทำแบบนี้ง่ายฝ่านะครับผม คือหาช่องยิง หาช่องยิงครับ โอ้โห ซึ่งผมบอกไปก่อนเลยครับหลังจากนี้ผมทำอะไรไม่ค่อยได้นะพอยิง2ประตูเสร็จปุ๊บไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันผม เล่นไม่ค่อยออกนะครับผมในเกมนะ ก็เลยได้แต่ตั้งรับเฉยๆนั่นแหละ ตอนนี้ครึ่งแรกจบไปก็สกอร์ 2-0 ก็ถือว่านำก็เยอะอยู่พอตัวนะ แต่ก็โดนตีตามได้อยู่ ได้แต่ป้องกันนะครับผม ทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆนะเวลาครึ่งหลังเนี่ยของผมไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันไม่รู้ว่านักเตะหมดแรงหรืออะไรนะ แต่เวลาครึ่งหลังแล้วผม ส่งติดตลอดเลย สงสัยไม่อยากให้โดนนำไม่คนนี้อันนี้ผมพลาดเองนะอันนี้ลน นะครับผม อันนี้ผมลนยอมรับเลยผมลน ก็จะประมาณนี้นะครับครึ่งหลังผมอาจจะเล่นรีบไปหน่อยก็เลยน่าจะรีบแหละก็เลยทำประตูไม่ค่อยได้นะครับถ้าคุณเล่นแบบใจเย็นๆแบบครึ่งแรกนะ ผมจะรอดูก่อนว่าใครโล่งแล้วค่อยส่งแต่อันนี้คือส่งเลย ก็เลยพลาดนะโดนแล้ว โดนตีไข่แตกมาแล้ว1-2นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเราครับเพราะเรายังนำอยู่อีกลูกขอแค่รักษาอันดับไว้ก็พอแล้วครับรักษาแต้ม ส่งไปส่งมาครับพยายามจะลองเล่นแบบเดิมดูครับอันนี้คือ ส่งไปส่งมาส่งไปส่งมา ไม่มีโอกาสยิงเลย นี่อ่ะ แต่ว่าบราซิลนี่ผมรู้สึกว่าเป็น ทีมที่ในเกมเป็นทีมที่แบบ ปิดไวมากเลยนะ ถ้าทีมโดนบุกอยู่นี่เขาลงมาเติมยังไวเลย โดนแล้วผมโดนบ้างแหละ โอ้ ก็นั่นแหละครับ อ่ะพูดอีกอย่างนึงไม่รู้พูดไปยังแต่อยากพูดนะครับไอ้โหมดทัวร์นาเมนต์เนี่ย มันเป็นโหมดสำหรับสายฟรีโดยเฉพาะเลยนะครับมันเป็นโหมดหากินสายฟรีเลยนะ เพราะฉะนั้นก็คือแบบ สำหรับแบบผมเนี่ยเป็นสายฟรีอยู่แล้ว โหมดนี้คือโหมดให้ของผมเลย ให้โทเค็นให้นู่นให้นี่ครับไอเอาไปแลกตัวไอเอาไปทำนู่นทำนี่นะครับ มันเป็นโหมดที่ถ้ามีกิจกรรมอะไรมาโหมดนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้อง ส่วนใหญ่นะจะมีส่วนเกี่ยวข้องไม่รู้ทำไมเหมือนกันอย่างเช่นฟุตบอลโลกที่เคยผ่านมาไอ้โหมดนี้ก็เกี่ยวข้องมันเกี่ยวข้องอยู่แล้วเพราะมันเป็นทัวร์นาเมนต์แล้วก็ FIFA World Cup บอกตรงตัวอยู่แล้วแล้วก็กิจกรรมนี่ล่าสุดจะเป็น TOTY โหมดนี้ก็เกี่ยวข้องเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าได้ที่1ระดับตำนานถ้าจะไม่ผิดมันได้15เขาเรียกเป็นโทเค็นแล้วกันนะได้15โทเค็นใช้40แลก1นะครับ ใช้40แลก1ตัวแล้วเอา1ตัวนั้น1นักเตะคนนั้นไป แลกไม่ได้ดิต้อง4นักเตะ จากปกติแล้วไปแลกเป็นนักเตะระดับดีอะไรประมาณนี้แล้วต้องไปลุ้นอีก ก็จะประมาณนี้ครับซึ่ง เราเป็นสายฟรีเราอาจจะลุ้นได้น้อยกว่าสายเติมอยู่แล้ว แต่ว่า ไอ้โหมดนี้ก็จะมาช่วยในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าคุณไม่ซีอะไรมากก็จะเล่นในแบบ ระดับความยาก ปกตินะ ระดับความยากแบบไม่ได้สูงมากครับมันจะได้ประมาณ 10 โทเค็นประมาณนี้ แต่อันนี้เป็นระดับความยากสูงสุดมันได้ประมาณ 15 โทเค็นซึ่งมันคุ้มฝ่าไง เพราะเราเล่นได้แค่ 7 ครั้งต่อสัปดาห์นะก็จะไม่ผิด ก็จะประมาณนี้นะครับผม ซึ่งสรุปง่ายๆเลยก็คือวิธีการยิงทำประตูก็คือ ส่ง ให้กับ นักเตะที่ว่างแล้วส่งดันไปเรื่อยๆส่งดันไปเรื่อยถ้าส่งไม่ได้ไปต่อไม่ได้ส่งกลับหลังครับ แล้วก็เซตกันใหม่ทำไปนี้ไปเรื่อยแล้วก็ยิงประตูครับ นั่นแหละครับ จบ